สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องรันพนมไพรทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนสมาชิกที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่องอาจารย์รันพนมไพรพารวยช่องทางนะครับ สำหรับวันนี้นะผมรันพนมไพรก็จะมาให้แนวทางชุดเต็มของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ เจ็ดมกราคมหกเก้านะครับก็ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับสำหรับงวดที่แล้วก็โชคดีกันไปสามตัวแตกนะครับ ส่วน ชุดสามตัวเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงให้นะครับสำหรับวันนี้มาดูชุดเต็มของอาจารย์รันพนมไพรก่อนนะครับ ชอบชุดไหนก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับทุกอย่างเราให้แนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านนำไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สิบเจ็ดมกราคมหกเก้า มาดูกันครับ นี่นะครับ ให้เด่นบนเก้าหรือวิ่งเก้านะครับ ก็จะมีห้าเก้า เจ็ดเก้า แปดเก้านะครับ แล้วก็เด่นล่างสองนะครับ ก็จะมีเก้าสอง ห้าสอง สี่สองนะครับ นะครับ นี่ครับที่ผมลงคลิปให้ก่อนนะครับเลขวิ่งเก้าให้ห้าเก้าเลขวิ่งสองให้เก้าสอง เพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้เลย ชอบชุดไหนก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ ส่วนชุดสามตัวหางเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะลงให้นะครับ พรุ่งนี้ถ้าไม่ติดธุระหรือไม่ติดอะไรก็จะลงให้เพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาติดตามรับชมรับฟังทางช่องรันพนมไพรนะครับ ขอบคุณทุกท่านไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับขอบคุณทุกท่าน ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะครับขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันนะครับขอให้เข้าต่องวดอีกนะครับ อชอบชุดไหนก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับส่วนตัวเน้น ก็เน้นแค่สองคู่เหมือนเดิมนะครับเน้นแค่เก้าห้าเน้นห้าเก้าและก็เก้าสองแค่นั้นเองนะครับ ส่วนตัวรองก็จะเป็นเจ็ดเก้า แปดเก้าก็จะเป็นห้าสองแล้วก็สี่สองนะครับ ชอบชุดไหนก็ หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับขอทุกท่านที่ติดตามทางช่องรันพนมไพรขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนครับเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะครับ ก็ ขอให้มีโชคร่วมกันอีกนะครับ ส่วนชุดสามตัว พรุ่งนี้เดี๋ยวลงให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็เลิกงานช้าหน่อยก็มาลงแนวทางให้เพื่อนสมาชิก และ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำยังไม่มานะครับเพื่อนสมาชิกขอกันมาเยอะนะครับเข้าห้างวดติดแล้วนะครับ แล้วก็เลข ของพี่จัน รอบที่แล้วให้วิ่งศูนย์วิ่งหกก็ยังไม่มานะครับแล้วก็ เอฟ ซี นนทบุรีนะครับให้ศูนย์หกออกศูนย์หกตรงๆนะครับก็ยังไม่มานะครับถ้ามาอันไหนมาก่อนเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เพื่อนสมาชิก เอฟ ซี ทางช่อง ได้รับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรก็ขอทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ